พูดถึงการศึกษาแล้วประเทศไทยเองก็ให้ความสำคัญเป็นอย่างมากต่อการศึกษาของเด็กๆนะคะจะเห็นได้ว่ามีหลายโครงการนอกจากทุนการศึกษาแล้วก็คือเรื่องของการดึงนักเรียนกลับเข้ามาเรียนในระบบนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ให้ความสำคัญเป็นอย่างมากแน่นอนละค่ะในส่วนของภาคเอกชนนะคะก็ให้ความสำคัญกับด้านการศึกษาอย่างไทยออยล์เองนะคะก็มอบทุนการศึกษาและกองทุนพัฒนาสถาบันการศึกษาในวาระครบรอบ 64 ปีสานต่อพันธกิจพัฒนาเยาวชนและชุมชนอย่างยั่งยืน กลุ่มไทยออยล์จัดพิธีมอบทุนการศึกษาและกองทุนเพื่อสถาบันการศึกษาประจำปี 2568 เนื่องในโอกาสครบรอบ 64 ปี แห่งการก่อตั้งบริษัท โดยได้รับเกียรติจากคุณสันติ วาสนสิริ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ ด้านธุรกิจปิโตรเคมี บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคการศึกษาในพื้นที่ อาทิ นายวีกิจมานะโรจน์กิจ นายอำเภอศรีราชา คุณสายชนชาวไทย รองนายกเทศมนตรีนครแหลมฉบัง คุณปิ่นเพชร แช่มช้อย ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาสพป.ชลบุรีเขต 3 และรองศาสตราจารย์ดร.สถาพรเชื้อเพ็ง รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตศรีราชาเข้าร่วมในพิธี ที่อาคารหอประชุมไทยออยล์จังหวัดชลบุรี ปีนี้นะคะกลุ่มไทยออยล์ได้มอบทุนการศึกษาจำนวนรวมทั้งสิ้น 252 ทุน ครอบคลุมตั้งแต่ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษา อาชีวศึกษาไปจนถึงระดับอุดมศึกษา เพื่อส่งเสริมโอกาสทางการศึกษาให้กับเยาวชนในชุมชนโดยรอบพื้นที่ปฏิบัติงาน พร้อมทั้งสนับสนุนกองทุนพัฒนาสถาบันการศึกษาจำนวน 11 แห่ง เพื่อเพิ่มศักยภาพการเรียนการสอนให้สอดรับกับการเปลี่ยนแปลงของโลกในยุคใหม่ นอกจากการมอบทุนการศึกษาอย่างต่อเนื่องมานานกว่า 20 ปีแล้วนะคะ กลุ่มไทยออยล์ก็ยังให้ความสำคัญกับการสร้างเสริมประสบการณ์จริง แก่นักเรียนและนักศึกษา ผ่านการเปิดโอกาสให้เข้าศึกษาดูงาน และฝึกประสบการณ์ในสายอาชีพ เพื่อเตรียมความพร้อมสู่โลกการทำงานอย่างแท้จริง ความสำเร็จของโครงการดังกล่าวค่ะก็เกิดจากความร่วมมือของพันธมิตรกลุ่มไทยออยล์ได้แก่สมาคมศิษย์เก่าไทยออยล์สหกรณ์ออมทรัพย์ไทยออยล์จำกัดชมรมชาวใต้กลุ่มไทยออยล์สหภาพแรงงานโรงกลั่นน้ำมันไทยและร้านสหกรณ์ไทยออยล์จำกัดซึ่งก็ได้ร่วมกันขับเคลื่อนโครงการสนับสนุนการศึกษามาอย่างต่อเนื่อง การดำเนินการโครงการเหล่านี้ค่ะไม่เพียงแต่จะช่วยแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองและสถานศึกษานะคะแต่ว่ายังเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างองค์กรกับชุมชนสะท้อนถึงบทบาทของไทยออยล์ในฐานะองค์กรพลังงานที่เติบโตด้วยความรับผิดชอบต่อสังคมและมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนอย่างรอบด้านตามเจตนารมณ์ที่พร้อมเติบโตเคียงข้างชุมชนอย่างมั่นคงและยั่งยืน